เคยเห็นยาที่ตุงเซ็งต้องกินไหมนะจ๊ะ
ไม่เคยอ่ะ มีแต่คุณโฮ่คุณอิ่มแล้วก็คุณเอกเท่านั้นแหละที่ลงมาต้มยาขนาดกากยาเนี่ยยังเอาไปทิ้งเองเลย
แล้วที่ป้าจูไปหาไซถึงที่ร้านแล้วเขียนว่า ให้ช่วยตระกูลอันหมายถึงอะไรเหรอจ๊ะ
ก็หลังจากที่คุณเซ้งเป็นอัมพาต เฒ่าแก่เนี้ยก็ประกาศแต่งตั้งคุณโฮ่ขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูล คุณโฮ่ก็เหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแต่สุดท้ายก็เหมือนเดิมอะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะดูแลโรงสีเหมือนเฒ่าแก่หรือว่าคุณเซ้งสั่งให้ตีไปทำแทนทุกอย่าง ตั้งแต่คุณโฮ่ขึ้นบริหารโรงสีก็มีแต่ขาดทุน
อาม่า
อืม
อาม่าต้องเอาทองมาให้อัวไม่งั้นค่าไฟกับค่าน้ำมันโดนตัดเราก็จะอยู่ไม่ได้เพราะเราไม่มีเงินจ่าย
ส่วนเฒ่าแก่เนี้ยก็ต้องขายสมบัติเพื่อไปซื้อยามารักษาคุณเซ้ง กลายเป็นว่าเฒ่าแก่เนี้ยเนี่ยต้องเอาทองมาขายเพื่อที่จะดูแลคนทางบ้าน
คุณหงท้องกับโจรที่ฆ่าเท่าแก่แต่ก็ไม่ยอมเอาเด็กออกเท่าแก่เนี้ยเลยให้เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเพื่อไม่ให้พวกชาวบ้านเอาไปนินทากันคุณหนูหยกเลยไม่ได้ออกไปไหนตั้งแต่เกิด คุณอิ่มให้คุณเอกย้ายเข้ามาดูแลคุณเซ้งเห็นก็ทำแค่ต้มยากับป้อนยา อย่างอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
ป้ากลัวว่าตระกูลอันที่เคยยิ่งใหญ่จะล่มสลาย ป้ากับหลาเนี่ย ก็เลยหาทางที่จะส่งข่าวให้ไซรู้
ความจริงคุณโฮกับคุณอิ่ม ห้ามฉันกับป้าจูเด็ดขาดนะจ๊ะว่าห้ามติดต่อไซ หรือว่าไปร้านของหมอห่วง แต่ว่าฉันกับป้าจูเนี่ยก็หาข้ออ้างจนได้
ป้าจูกับหลานไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ฉันจะจัดการเรื่องทุกอย่างเอง
แต่เล้ง
ฉันไม่ใช่เล้งคนเดิมก่อนที่จะจากบ้านนี้ไปแล้ว ป้าจูกับหลาไว้ใจฉันได้
ป้าไม่รู้หรอกนะ ว่าที่ผ่านมาเล้งไปทำอะไรมาบ้าง แต่สิ่งที่ป้าเชื่อมั่นในตัวเล้ง ป้าเชื่อว่าเล้งเป็นคนที่มีจิตใจดี และพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นเหมือนเดิม
ฉันอยากได้ตัวยาที่ญาติป้าอิ่มต้มให้ลุงเซ้งจังเลยพี่
พี่จะพยายามหาให้นะ แต่ดูเหมือนจะยากอยู่เหมือนกัน
เรื่องที่ป้าจูบอกว่า หงโดนคนที่ฆ่าอากงปล้ำจนท้อง แต่ไซบอกว่าหงท้องกับโฮไม่ใช่หรอ
ฉันเดาว่าหงน่าจะมีเหตุผลที่บอกไม่ได้ ว่าท้องกับตัวเฮีย
เรื่องเนี้ยฉันกับไซก็พยายามคิดกันมาตั้งนาน แต่ก็คิดไม่ออก
วันนี้พี่ได้คุยกับหงแต่หงไม่ยอมบอกอะไรพี่เหมือนกัน ขนาดพี่บอกว่าพี่จะมาช่วยทุกคนในบ้าน หงเตือนว่าอย่าทำให้อาม่ากับลุงเซ้งเดือดร้อนก็พอ
แปลว่าหงคือคนที่กุมความลับทั้งหมดเอาไว้ เราต้องหาทางทำให้หงเชื่อใจพวกเราให้ได้
ฉันว่า มันยากตรงนี้แหละ
อย่างน้อยวันนี้พวกเราก็ได้ข้อมูลมาเยอะอยู่ แล้วเล้งมีแผนอะไรต่อเหรอ
จะมีกันและกัน แม้ต้องเจอ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ